เจ็ด ผลการเอ็กซเรย์ หนึ่ง ตะปูปวดฟัน แพทริกลอเลอร์มีอาการปวดฟันอย่างหนัก เขาจึงไปพบหมอฟันเพื่อปรึกษาอาการเป็นการด่วน เมื่อไปถึง หมอฟันก็ถึงกับตกใจ เพราะสาเหตุที่ทำให้แพทริกปวดฟันคือ ตะปูที่ทะลุจากเพดานปากไปจนถึงสมอง สอง กรรไกรจิ้มฟัน ใครบางคนเคราะห์ร้ายเพราะความขี้เกียจของตัวเอง สำหรับเคสนี้ ชายนิรนามคนหนึ่งได้ใช้กรรไกรจิ้มจิ้มแค่แค่ฟันหลังกินข้าวอยู่ เพื่อนผู้ไม่รู้ความก็โผล่จะเอ ทำให้หาแตก ทำเอาเขาเผลอกลืนกรรไกรเข้าไปทั้งอัน สาม หลอดไฟใส่ไส้ แพทย์ชาวปากีสถานคนหนึ่งได้ตรวจพบหลอดไฟในลำไส้ของนักโทษรายหนึ่ง และได้ทำการผ่าตัดนำหลอดไฟที่ว่านี้ออกมา หลังการผ่าตัด นักโทษก็ถูกสอบสวน เขางงพอๆกับเราว่าหลอดไฟไปอยู่ในไส้เขาได้ยังไง สี่ กุญแจทิ่มหน้า นิโคลัสโฮเดอร์แมน เด็กชายเคราะห์ร้ายวัยเพียง สิบเจ็ด เดือน ถูกกุญแจของแม่ปักเข้าเบ้าตาไปจนถึงหัวกะโหลก แม้ว่าเราจะไม่ทราบสาเหตุ แต่โชคดีที่หมอช่วยนิโคลัสไว้ได้ เขาจึงหวิดจากการอาการตาบอด ห้า ส้อมจิ้มแมลงสาบ เป็นไปได้ไหมที่คนคนหนึ่งพยายามจะกลืนกินแมลงสาบเข้าไป แต่แมลงสาบยังไม่ตายดี เลยไปดิ้นอยู่ในคอ ทำอย่างไรดีล่ะทีนี้ ลองใช้ส้อมเขี่ยมันลงไปดูสิ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าหญิงชาวอิสราเอลคนหนึ่งทำมันจริงๆ หก ลูกอมสุดอร่อย ฮาเลน เด็กหญิงวัยแปดปีคนหนึ่งกินวัตถุกลมๆเล็กๆที่ตกอยู่บนพื้นบ้านเข้าไป ซึ่งตัวเด็กหญิงเข้าใจว่ามันคือลูกอมสุดอร่อย แต่แท้จริงแล้วมันคือแม่เหล็กต่างหาก ถือเป็นอีกบทเรียนของผู้ปกครองเลยทีเดียว เจ็ด ขาเก้าอี้เสียบ ชาฟิกเอลฟาครี เข้าไปพัวพันกับการทะเลาะวิวาทในบาร์แห่งหนึ่ง ลงท้ายด้วยการถูกชายฉกรรจ์วัย ยี่สิบ ปี เลียมเพิร์ธ ขว้างเก้าอี้ใส่ ผลลัพธ์คือเก้าอี้พัง ขาเก้าอี้ปลิวมาเสียบเบ้าขา ยาวไปจนถึงลำคอ
ขอบคุณที่ติดตาม DooLUB Channel กับเรา วันนี้ชอบวิดีโอนี้หรือเปล่าครับ กดติดตามเราไว้เลยจะได้ไม่พลาดวิดีโอเจ๋งๆที่เราจะอัพให้นะครับ อยากให้เราพูดถึงเรื่องอะไรบ้างแสดงความคิดเห็นของคุณได้เลยใต้วิดีโอ แล้วเราจะพยายามหาเนื้อหาเจ๋งๆมาฝากให้คุณเร็วๆนี้ ขอบคุณครับ